ถ้าคุณปรารถนาความสงบสุขในชีวิตเหมือนอดีตเมื่อครั้งยังเป็นนักศึกษาอยู่ในรั้วสีม่วงแห่งนี้และแม้แต่ก่อนจะก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรุณาปล่อยวางและลงมาจากจุดที่ยืนอยู่เถิดคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อยืนอยู่ตรงนี้
อาจจะต้องส่งแผนกลับไปครับ
ก็อยากเป็นพลังเล็กๆหลาย
เขามีสิทธิ์จะเรียกร้องเพิ่มเติมอีกในเมื่อเขาไม่เป็นความผิดแล้วเขาก็จะเรียก
ๆ พลังที่รวมกันนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวค่ะ
อีกอย่าง
ประเทศไทยของ
ร้อง
หนึ่งอยาก
เราค่ะ
เสียหายได้อีก
พิสูจน์ให้เขารู้ด้วยว่าเราเป็นแบบ
นะครับ อันนี้มีปัญหามากครับเพราะว่ากฎหมายที่ไม่ชัดเจนครับ
เด็กสมัยใหม่วัยรุ่นสมัยใหม่ที่ไม่ได้แบบ
นะครับ มันก็จะมีปัญหาว่าอาจจะต้อง
เมินเฉยกับเรื่อง
ด้วยนะครับอันนี้หนักกว่าเดิมนะครับไม่ใช่ว่าเขาต้องดิวต้องหาเงินกับเขา
แบบเรื่องรัฐบาลเรื่องการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะออกมาต่อสู้เพื่อประเทศไทยเราด้วย
พอพาดหัวบอกว่าสกอนะอุตส่าห์ร่อนหนังสือด่วนลงนามโดยท่านอาจารย์ทศพรสิริสัมพันธ์นะคะเชิญอธิการบดีทุกแห่งชี้แจงพรบนิรโทษกรรมนะคะด้านอธิการบดีเมินฟังคำแก้ต่าง
ทศพรนะ เมิน
บนเวทีวันนี้เป็นคิวสดๆค่ะพี่บุญนะ เราไม่จากบาง วัดบางขุนเทียนอาจจะงงกันว่าบางขุนเทียนมาทำไมตรงนี้ แต่ขอบอกว่าถึงบางขุนเทียนจะอยู่ไกลแต่ใจเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
จะสอนลูกศิษย์ยังไง ผมไม่สามารถที่จะสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมได้หน้าชั้นเรียนตราบใดที่ประเทศเรายังไม่มีมาตรฐานทางจริยธรรม
ขวางถนนวุ่นวายจราจร ฉันตอบว่าฉันมารักษาสิทธิ์ ไม่เคยคิดทำให้ใครเดือดร้อน
คุณพัฒนานะคะ ที่ปรึกษา
เป็นกฎหมายที่ ปฏิบัติ แล้วประเทศไทยก็จะ เสียหายอย่างยิ่งจะเป็นที่ขายหน้าเป็นตัวอย่าง ให้ ชาติต่างๆก็หัวเราะว่า ประเทศไทย ไม่เข้าใจเรื่อง นิติรัฐนิติธรรมเลย
ค่ะเพราะว่าเธอเป็นนักศึกษาทุนเพชรพระจอมนะคะทุนผู้นำค่ะผู้หญิงด้วยนะ
เพราะว่ามันผิดค่ะ คนผิดก็ต้องได้รับโทษค่ะ
ทำเพื่อประเทศเป็นผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิงด้วย
รัก
เลยนะ
เก่งด้วย
ชาติค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็
ยืนหยัดยึดมั่นในความถูกต้องนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นค่านิยมของมจธ.นะครับ ยืนหยัดและยึดมั่นในความถูกต้อง และเราก็จะต้องช่วยกันสร้างสังคมของเราให้เข้มแข็งขึ้นนะครับ พูดกันบ่อยนะครับว่าสังคมดีไม่มีขายนะครับ ก็ต้องช่วยกันสร้างนะครับ